ด้วยเกียรติของข้า ข้าขอสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
เตรียมสนาม แบกอาวุธ
วันคล้ายวันสถาปนา ปี 2568 114 ปี เกียรติภูมิลูกเสือไทย วันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปี สำนักงานลูกเสือจังหวัดหนองคาย ได้จัดเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของลูกเสือแห่งชาติ โดยในปี 2568 นี้ นายสมภพสมิตะสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือ เนตรนารี นางสาวรุ่งนภาทิศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขต 1 เป็นผู้กล่าวรายงาน และนายวิทยาทัศมี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย นำกล่าวทบทวนคำปฏิญาณ ณ สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ตำบลหนองกอมเกาะ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากสถานศึกษาทุกสังกัดในจังหวัดหนองคาย จัดส่งลูกเสือ เนตรนารี ผู้บังคับบัญชาลูกเสือเข้าร่วมพิธี รวมทั้งสิ้น 1,100 คน โดยมีทั้งหมด 4 กองพัน ประกอบด้วย กองพันที่ 1 โรงเรียนอนุบาลหนองคาย โรงเรียนเหล่าฝ้ายผดุงวิทย์ โรงเรียนบ้านโคกแมงเงา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 14 โรงเรียนหัวเคียวกงฮัก และโรงเรียนอนุบาลสาริกา กองพันที่ 2 โรงเรียนหนองคายวิทยาคาร โรงเรียนเวียงคำวิทยาคาร โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร โรงเรียนโกนวันวิทยา และโรงเรียนเทศบาล1สว่างวิทยา กองพันที่ 3 โรงเรียนธนากรสงเคราะห์ โรงเรียนชุมชนบ้านประโค โรงเรียนสมสะอาดดงมุกวิทยา โรงเรียนบ้านเมืองบาง และโรงเรียนเทศบาล3ยุวบูรณ์บำรุง กองพันที่ 4 วิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคาย วิทยาลัยการอาชีพหนองคาย สำนักส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองคาย วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองหนองคาย และวิทยาลัยเทคนิคหนองคาย ได้รับความอนุเคราะห์ลูกเสือกองเกียรติยศ จากโรงเรียนหินโงมพิทยา เพื่ออัญเชิญธงลูกเสือจังหวัดหนองคาย และขอขอบคุณ วงดุริยางค์โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร โรงพยาบาลหนองคาย มูลนิธิธรรมสถานสว่างคงคา สนับสนุนเวชภัณฑ์และเจ้าหน้าที่พยาบาล สถานีตำรวจภูธรหนองคาย อำนวยความสะดวกด้านจราจร วิทยาลัยเทคนิคหนองคาย บริการด้านเครื่องเสียง คณะผู้บริหาร คณะครู และจากสถานศึกษาหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งผู้ทรงคุณวุฒิทางการลูกเสือ เป็นคณะกรรมการจัดงาน และมาร่วมงานในวันนี้ ทางสำนักงานลูกเสือจังหวัดหนองคาย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาณโอกาสนี้